ว่าที่เขาแกมาอยู่เมืองไทยแกรักเมืองไทยมากอะไรที่แกสามารถช่วยคนไทยได้ support อะไรได้คือแกแกแกรักที่จะช่วยค่ะแกกลับบ้านแกเจออยู่ที่สวิต
Every week people come to our property and walk inside, and they make photo. Uh, they broke glass in our garden. We walk barefoot there. And the last time, one week before, a Chinese group, seven, eight people come up to the pool. Unfortunately, I was not at home, but my wife was alone in the pool. And I was very afraid about my wife. That's why I overreact. And I'm really sorry for that. I was just afraid. I love her so much, and I not want that somebody hurt her. That was the reason why I overreact.
ครับเท่าที่จับใจความได้เนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยประมาณ ทุกสัปดาห์เนี่ยก็มีคนเข้ามาในพื้นที่ในส่วนนั้นที่เป็นพื้นที่ที่เขาคิดว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขานะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีกลุ่มชาวจีนประมาณ เจ็ดถึงแปด คนถ้าเกิดผมฟังได้ชัดเมื่อกี้เนี่ยได้เข้ามาในพื้นที่ สนามหญ้าซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาที่เขาเข้าใจอย่างนั้นนะฮะ แล้วเขาเองก็เลยมีเกิดความกังวล ว่ากลุ่มกลุ่มกลุ่มคนเนี้ยจะมาทำอะไรที่ไม่ดีกับตัวภรรยาเขา
ค่ะว่ายน้ำอยู่คนเดียวซึ่งแกก็ไม่อยู่แล้วก็มีแม่บ้านนะคะอยู่สองคนข้างในค่ะก็คือแกยังไม่มาเข้ามาคือเราก็ว่ายน้ำคือเราคิดว่าเออเราเราขอรีแลกซ์แต่เผอิญมีกลุ่มคนจีนเนี่ยค่ะคือเข้าขึ้นมาถึงสระว่ายน้ำนะคะไม่ได้ว่าข้างล่างตรงนั้นคือขึ้นลงสระน้ำเราก็ตกใจเพราะเราอยู่ในน้ำซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเออเป็นใครอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแจ้งว่าเอาทำไมยามไม่บอกเลยว่าทำไมต้องให้ขึ้นมาขนาดนี้เขาก็เลยกลัวว่าถ้าเขาไม่อยู่วันไหนที่ตัวใส่เองอยู่คนเดียวจะเกิด คือการทำร้ายหรือว่าอะไรขึ้นมาค่ะเพราะว่ามันเป็นที่เปิดค่ะตรงนั้นค่ะก็คิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันพี่สาวบอกว่าเอออันนี้คือ private zone นะคะก็คือไล่ไปแล้วก็คิดว่าคือ ตรงนี้คือนั่งหันหลังค่ะก็เลยไม่ทราบว่าเป็นคนเดียวกันไหมเพราะว่าคุณหมอนี่นั่งหันหลังค่ะ
ก็เหตุผลที่แกบอกว่าทำไมแกถึงไม่ได้ขอโทษหรือว่ามีอาการโมโหอย่างนั้นเนี่ยแกก็บอกว่าในก็ก็เนื่องด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่ว่ามีบุคคลเข้ามาภายในพื้นที่ที่แกเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของตัวคุณเดวิดเนี่ย แกก็เลยมีความโมโหเกิดอารมณ์
ยอมรับว่าด่าคือเราอารมณ์หงุดหงิดโมโหนะคะคือตอนนี้รู้สึกเสียใจมากที่ว่าเออทำไมเราเราถึงไม่ระงับอารมณ์เพราะว่าเราหลับหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เนี่ยค่ะที่ที่เหตุการณ์ก็คือคิดว่ากลุ่มเดิมอะค่ะต้องขอประทานโทษเราก็ไม่ได้คิดว่ารู้ทีหลังว่าเป็นคุณหมอนะคะก็คือค่ะรู้สึกเสียใจค่ะตอนนี้ทรายทำแรงหรือใช้คำพูดอะไรทรายยินดีรับผิดทุกอย่างค่ะตอนนี้ คุณเดวิดบอกว่าที่เขาแกมาอยู่เมืองไทยแกรักเมืองไทยมากอะไรที่แกสามารถช่วยคนไทยได้ support อะไรได้คือแกแกแกรักที่จะช่วยค่ะ